สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม Monster Hunter Wilds นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำอีเวนต์ของMonster Hunter X Street Fighter นะครับ โดยการเขาเอาตัวของ Akuma เข้ามานะครับ ทุกคนน่าจะรู้จักกับตัว Akuma แล้วใช่ไหมครับ เป็นเกมของค่าย Capcom นะครับผม ในส่วนที่เราจะทำการเริ่มต้นภารกิจของตัว Akuma นะครับ เราจะต้องมาที่ Oilwell Basin นะครับ เราก็ต้องมาคุยกับ NPC คนนี้ที่ชื่อว่า Quinn นะครับ หลังจากนั้นเขาจะให้เราเนี่ยไปสำรวจตามแคมป์ต่างๆ ตามพื้นที่ต่างๆ ที่อยู่ใน Oilwell Basin นะครับ เพื่อหาข้อมูลนะครับ หลังจากที่เราคุยกับตัว Quinn เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเดินทางไปที่แคมป์5กับ 11 นะครับผม เราก็จะเจอกับเหล่าซาก monster ที่นอนกองอยู่นะครับผม หลังจากที่เราไปทั้ง 2 จุดแล้วนะครับ ให้เรากลับมาคุยกับน้องมากินะครับ ที่แคมป์ Oilwell Basin นะฮะ เธอจะอยู่ตรงนี้ ตัวเราแล้วก็น้องมากินะครับ จะพูดคุยถึงเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ นั่นก็คือมีเหล่าปีศาจนะครับที่ออกมาอาละวาด เหล่า monster ที่ออกมาอาละวาดเนี่ย โดนถูกฆ่าด้วยหมัดเปล่านะครับผม โดนถูกสยบด้วยหมัดเปล่าเพียงเท่านั้นนะ ซึ่งมีคนที่เห็นเหตุการณ์เกิดขึ้นด้วยนะครับ เขาบอกว่าคนที่ทำเนี่ยต่อยด้วยหมัดเปล่าเลย และตอนนี้นะครับน้องมากิก็บอกว่าคนที่เขาทำเนี่ยอยู่ในชั้นล่างสุดเลยนะครับของเมือง Oilwell Basin เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปตามดูนะครับว่าเขาคือใคร หลังจากที่เราคุยกับน้องมากิเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเดินทางไปที่แคมป์ 14 นะครับ เพื่อที่จะต้องไปตามหาตัวของ Akuma หรือคนที่เป็นคนที่ต่อย monster เหล่านั้นนะครับ พอเรามาที่แคมป์ 14 แล้วนะครับ เราจะได้ยินเสียงเหมือนกับคนกำลังต่อยอะไรบางอย่างอยู่นะครับ หลายๆทีเลย ให้เราไปตามเสียงนั้นนะครับ แล้วเราก็จะได้พบกับเขานะฮะ หรือ Akuma นั่นเอง Akuma นะครับจะทำการถามพวกเราว่าพวกเราเป็นใคร เราจึงบอกว่าพวกเรามาจากกลุ่มองค์กรที่เรียกว่า Hunter Guild เป็นนักล่า monster นะครับ ซึ่งตัวของ Akuma นะครับก็สัมผัสได้ถึงจิตวิญญาณนักสู้ที่ผ่านความตายมาหลายครั้งของตัวเราเช่นกันนะครับ และตัวของเรานะครับก็ได้บอกว่ามันน่าเหลือเชื่อมากๆเลยนะครับกับสิ่งที่ Akuma ได้ทำนะฮะพร้อมกับบอกอีกว่าตัวของ Akuma เนี่ยน่าจะต้องผ่านการฝึกมาอย่างเข้มข้นมากแน่ๆเลยนะครับผม แต่เนื่องจากมันจะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศนะครับตัวของเราจึงขอให้ Akuma เนี่ยหยุดในสิ่งที่เขากำลังจะทำหรือไล่ต่อย monster นะครับ ตัวของ Akuma นะครับจะถามกลับว่าเพราะอะไรเราถึงไม่จัดการกับพวก monster พวกเราเนี่ยไม่ใช่พวก hunter อย่างนั้นเหรอและยังบอกอีกนะครับว่าไม่ว่าจะเป็น monster จะอ่อนแอจะแข็งแกร่งอะไรก็ตามนะครับแต่ทุกๆตัวเนี่ยจะมีจิตสังหารอยู่มันก็จะต้องสวนกลับนะครับ ตัวของพวกเรานะครับจะอธิบายกับ Akuma นะครับว่าอุดมคติของเราเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นมันไม่ใช่แค่การฆ่าฟัน monster แบบเปล่าประโยชน์นะครับแต่ว่า Akuma ก็ยังจะสวนกลับมาอีกว่าถ้ามึงคิดไม่เหมือนกูมึงก็ออกไปซะมึงก็ไสหัวไปซะ และเนื่องจากพวกเรานะครับไม่สามารถที่จะปล่อยให้ Akuma ทำแบบนั้นได้นะฮะ Akuma เลยต้องมีการตุบตับกันสั่งสอนนิดหน่อยนะฮะโดยการเป็นการ ตัดฉากนะครับซึ่งเสียดายมากๆนะจริงๆผมอยากให้มันมีฉากแบบว่าการต่อสู้ของ Akuma กับเราให้เห็นจริงจังๆนะครับ ตายซะ 1,000 ครั้งซะโอ้เดี๋ยว โอ้เอาโอ้น่าจะทำฉากไหนปะ โอ้ได้โอ้ย เราจะทำเสียงสู้ขนาดนี้ อ่ะโอ้ยโอ้ย และแน่นอนนะครับผมตัวเราเนี่ยไม่สามารถที่จะสู้กับพี่ Akuma ได้นะครับแถมเขายังมายืนแอค สั่งสอนเราอีกนะฮะว่า ตัวของเขาเนี่ย ไปกระตุ้นจิตสังหารของมึงให้ขึ้นมาได้หรือยังเนี่ย น้ำหนักของกำปั้นของฉัน ไปกระตุ้นให้มึงมีเจตนาจะฆ่าหรือเปล่า hunter แล้วดูหน้าตัวละครกู <laughs> อย่างเจือนเลย ทางเดียวที่คนไร้พลังมองก็เห็นก็คือทำให้พวกมัน ไร้พลัง ฝึกฝนยังไม่มีสิ้นสุดผลักดันตัวเองไปถึงขีดสุดในการต่อสู้เพราะนั้น เส้นทางแห่งความแข็งแกร่งจะเปิดสำหรับนาย <laughs> มึงมาจากไหนเนี่ย ไปซะ ถ้าอยากจะขอให้ฉันหยุดมัดนี้แสดงพลังของเธอให้ฉันดูหน่อย แล้วอ๋อต้องไป prove your strength ต้องไปแสดงความแข็งแกร่งให้กับ Akuma ด้วยการจัดการกับ Arena Quest หลังจากนั้นนะครับผมเราจะต้องไปพิสูจน์ตัวตนนะครับให้กับ Akuma เห็นโดยการที่เราจะต้องไปจัดการ quest ที่ Arena Quest นะครับเราสามารถเดินทางไปที่ Grand Hub ได้นะครับแล้วก็ไปคุยกับ ตรงเคาน์เตอร์แล้วก็ผู้ชายคนกลางนะครับเพื่อที่จะเปิด quest นี้นะครับผม ในส่วนของ gameplay Akuma นะครับ ถ้าเราใส่ layer ของตัว Akuma แล้วนั้น หรือว่าชุดเกราะ Akuma เนี่ย เราจะมีตัว option ในการเลือกพิเศษขึ้นมาด้านล่างนะครับ นั่นก็คือเป็นรูปหมัดนะครับ หมัดสีฟ้าจะหมายถึงการต่อยของ Akuma นะครับ ท่าทางต่างๆนะ การจะใช้เนี่ยเราต้องกด E ก่อนทีนึง และให้เรากดคลิกซ้ายหรือคลิกขวานะครับ คลิกซ้ายกับคลิกขวาเนี่ยจะเป็นท่านะครับ แต่ถ้าเราเนี่ยกด E ย้ำๆนะครับ 3 ครั้ง มันจะเป็นท่าฮาโดเคนนะครับผม และถ้ากด E และกด Space Bar มันจะเป็นการ dash นะครับผม หรือการหลบนั่นเอง แล้วถ้าเรากดตัว E และตัว Shift ใส่แผลเปิดของตัว monster นะครับผม จะเป็นท่าไม้ตายของ Akuma นะครับ เมื่อเราใช้ท่าไม้ตายเสร็จแล้วนะครับผม เกจด้านล่างขวานะครับผม มันจะหมดไป เราจะต้องรอให้มันเติมจนกว่าจะเต็มอีกรอบนะครับ ถึงจะใช้ท่าไม้ตายของ Akuma ได้อีกครั้งนะครับผม ไป เริ่มเลยดีกว่า เราจะละค่า ไหน มาซัดหน้ากันหน่อยดิ ใส่หน้าเลย วายวาย เฮ้ย เฮ้ย เออ โอ้ย ตายตายตาย เฮ้ย เกือบโดนกู โจลิเคน เอ้ยฮาโดเคน เอ้ยอย่า เฮ้ยอย่า แล้วก็กดชิป กดชิปกดชิป เออ จะเป็นท่าพิเศษนะครับ ท่าไม่ตาย มาแต่ทีนี้เราก็ต้องรอเกตใหม่ ระหว่างกดผิดกดผิดกดผิด กดผิดกดผิด อุ้ยโย อยา โอ้ยโย กินยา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 ดิ ตัวทำไง แอนไถลานอีกแล้ว โอ้ยกดผิดกดผิด เออโดน โดนอีกแล้ว โชว์ดูเคน ฮาโดเคนฮาโดเคนฮาโดเคนเอ้ยอย่ามา ถ้าไม่ตายผมติดแล้วนะครับ แต่โดนกูเอ้ยอย่าเอามีดเอามาฟันอีกแล้ว มาเราเน้นหมัดอย่างเดียวเลย ยุย ไถลานเหรอไถลานกูเหรอ เดี๋ยว ผมกดผิดอัน ไม่ใช่นี้ดิต้องเป็นอันนี้ นั่นหายละกูเป็นเรื่องแล้วมึง ขาดท่า ติ เรียบร้อยตายแน่มึง กูจะตายกูจะตายกูจะตาย ยากันยากัน เฮ้ย ลบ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 ชะลบโอ้ยยังโดนอีก มาแล้วมีท่านี้อีกแล้ว ฮาโดเคน โอ้เขาให้ เป็นไงล่ะมึง มึนมึนดิมึนดิมึนดิโดนตีเข้าไป หางขาดไหม โอ้ โอเคหน้ามันแตกไปแล้วเดี๋ยวรอจังหวะเลย ยีได้เมื่อไหร่มึงโดนกูแน่ เฮ้ยไม่โดน เรียบร้อยเหลืออีกรอบนึงเฮ้ย <laughs> กูจะตายเอาจะตายเอาเนี่ย <laughs> รดน้ำก่อน เฮ้ยกดผิดอีกแล้ว ว้า ว้าโดนฟรี มาฉะลบได้ โอ้ฉะลบ อ๋อ จะหาดูเคนใส่หน้ามันซะหน่อย อุ้ย เอ้าทำไม่ตายได้แล้วนี่ หายตายแล้ว บึ้ม โอ้ย ทำไม ทำท่าไม่ตายไม่ได้อ่ะมันก็ได้แล้วไม่ใช่หรอ เนี่ยไม่ได้เฉยเลยโอ๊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 ยกินยา กินยาเลยกินยาเลย แต่มันยังไม่ได้ใช้ท่าหมุนติ้วเลยนะตอนเนี้ย เท่าที่สังเกต ท่านี้ เรียบร้อย กดตัวซีด้วยเพื่อความเท่
覚悟なき剣に手はつけぬ。
<laughs> นี่
Akuma wins!
หมอเว้ย อย่างเท่ครับผม หลังจากที่เราจัดการเจ้าอาจารย์ค่าได้แล้วนะครับผมหรือทำ quest เสร็จแล้วเนี่ยให้เรากลับมาที่ Oilwell Basin นะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ไปคุยกับพี่ Akuma เพื่อส่ง quest สุดท้ายนะครับและหลังจากนี้นะครับเราก็จะได้เป็น layer ของตัวพี่ Akuma มาใช้แล้วนะครับผม ผมไปพิสูจน์ตัวตนมาแล้วครับพี่
なしたか。
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
殺意とは闘争の核。
เจตนาการฆ่าเป็นแกนกลางของศิลปะการต่อสู้
確信なき武器こそは
ศิลปะการต่อสู้ที่ไม่มีแกนกลางก็เป็นสิ่งที่เปราะบางอย่างเหลือเชื่อ
堕弱。ならば
อย่างไรก็ตาม
うぬはその殺意を
เจตนาฆ่านั้นเกิดจากความเชื่อของนาย
己が信
ไม่สิเป็นความเชื่อมั่น
否覚悟にて
ที่ถูกทำให้มัน
昇華させたと見よ。
บริสุทธิ์อย่างแท้จริง
道のたどりは異なれど、
แม้ว่าเส้นทางที่เดินอาจจะแตกต่างกัน
狩人よ、うぬの笑みは
แต่รอยยิ้มของนาย
かの者を
แสดงให้เห็นถึงตัวเขา
思わせる。
มึงบ่นอะไรของมึง
よかろう。
ดีมากดีมาก
うぬらは
ถ้างั้นก็
己の意地を通し切った。
เจ้าได้ยึดมั่นในความเชื่อของเจ้ามาโดยตลอด
死刑の真似事はここで終わりよ。
ละครตลกของอาจารย์และลูกศิษย์จบลงเพียงเท่านี้ ครับท่านอาจารย์ ลูกศิษย์เหรอ
ただ一月を千と万と尽きぬほどに重ねよ。
การโจมตีครั้งเดียวต้องฝึกเป็นหมื่นเป็นพันครั้งนั่นคือหนทาง
頂は
ที่เราจะก้าวไปด้านหน้า
その先にしかない。
<laughs>
どうか
กูจะเบียวตามมึงแล้วเนี่ย ขอให้การเดินทางของท่านปลอดภัยนะครับ
円満を怠るでないぞ、狩人よ。
การหยุดฝึกฝนก็เหมือนกับการเชิญความอ่อนแอเข้ามาในร่างกาย hunter <laughs> อันนี้มันเป็นอะไรอ่ะมันเป็น ticket ตั๋ว ต้องไปชนะไอ้ลิงนี้เหรอ หลังจากที่เราคุยกับพี่ Akuma เสร็จแล้วนะครับ เราจะได้ตั๋วไปเปิด quest เพื่อที่จะเอาชุดของพี่ Akuma ได้นะครับผม ซึ่งเราเนี่ยจะได้ไปต่อสู้กับอาจาราคาเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามันจะยากกว่านิดหน่อยเองเท่านั้นนะครับผม และเมื่อชนะได้แล้วนั้น เราอ่ะก็จะได้ตั๋วนะครับ เพื่อนำไป craft ชุดของพี่ Akuma ได้นะครับผม ซึ่งตัวชุดของพี่ Akuma เนี่ยจะต้องใส่เต็มตัวเท่านั้นนะครับผมไม่สามารถแยกส่วนหัวส่วนชุดอะไรอย่างนี้ได้นะครับ แล้วเราเนี่ยจะได้ skill เหมือนกับที่เราเล่นในตอนนี้เลยนะครับผมเราเล่นเป็นตัวพี่ Akuma เป็น skill หมัด skill ฮาโดเคนอะไรก็ตามนะครับ เราจะได้แบบนั้นเลย เฮียพี่ Akuma อาคุม่วง เมื่อเหมือนธานอสอ่ะเหมือนธานอสวิ่งด่วนอ่ะ โอ้ยตาย ก็จบไปแล้วนะครับผมกับ quest ของพี่ Akuma เป็น Monster Hunter collab กับ Street Fighter นะครับผม ซึ่งเราก็จะได้ชุดตามที่เราเห็นในจอนี่เลยนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มารับชมคลิปนี้ หากมีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ และขอบคุณทุกคนที่กดไลค์และกดติดตามนะครับ เพื่อมาชมว่าครั้งหน้าผมจะมาทำอะไรอีกนะ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย